สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปในหน่วยที่สองในหน้า สามสิบแปด นะคะ ในเรื่องการพัฒนาโปรแกรมด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ คุณครูได้ไปสั่งหนังสือของนักเรียนมาแล้วนะคะ เพื่อมาประกอบในการสอนนะ ว่าหนังสือของนักเรียนเป็นอย่างไร หนังสือของครูเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนำมาเปรียบเทียบแล้วก็นำมาจัดการเรียนการสอนนะคะ ในหน้าที่ สามสิบแปด ของนักเรียนเนี่ยยังไม่มีการติ๊กนะ ยังไม่มีการติ๊กแต่ของคุณครูติ๊กมาแล้วนะคะ ซึ่งโจทย์ถามว่าก้านต้องการออกแบบโปรแกรม โปรแกรมการบวกเลขด้วยผังงานหรือ flowchart เหมือนคุณครูบอกใช่ไหมผังงานหรือ flowchart ก็คือสิ่งเดียวกันนะคะ เหมือน Hathaitip กับเปิ้ลนะ จะเรียกอันไหนก็หันมาเหมือนกัน จะเรียกชื่อไหนก็หันนะ แต่ก้านไม่แน่ใจสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานมีอะไรบ้าง สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานมีอะไรบ้าง นักเรียนติ๊กใช่ไหมอ่า สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานมีอะไรบ้าง ก็นี่คือสัญลักษณ์นี้เริ่มต้น สัญลักษณ์นี้แสดงผลออกทางจอภาพ สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์นี้คือการตัดสินใจ แต่สัญลักษณ์นี้ไม่มี นักเรียนดูนะ สัญลักษณ์นี้ไม่มี เพราะว่านักเรียนดู เดี๋ยวเปลี่ยนขนาดตัวอักษร เปลี่ยนขนาดเส้นก่อน สัญลักษณ์นี้ไม่ใช่เริ่มต้นนะคะ นักเรียนดูมุม ดูมุมนะคะ ดูสัญลักษณ์ด้วย ให้นักเรียนกากบาทถูกกับกากบาทผิดในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ ส่วนในหน้าที่ สามสิบ สามสิบเก้า ก็เช่นกันให้นักเรียนกาถูกกับกาผิดลงไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ แล้วก็หน้านี้ก็เรียนไปแล้วนะคะ ข้อมูล Input นะคะ ข้อมูลเข้าประมวลผล Process แสดงผล Output คำว่า Process กระบวนประมวลผลคือการคิด การคิดการคำนวณนะ อ่า เรื่องนี้สัญลักษณ์ เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเปรียบเทียบกับหน้าที่ สามสิบเก้า นะ อ่า หน้า สามสิบแปด ถ้านักเรียนเปรียบเทียบกับหน้า สามสิบแปด สัญลักษณ์นี้เป็น process กระบวนการซึ่งต่างกันนะ ไม่มีมน ไม่มีโค้งนะ ไม่มีโค้งตรงนี้นะคะ โอเคนะ นะคะ อ่า มาดูต่อเลยค่ะ แล้วก็ อ่าผังผังงานนะคะ แบบ แบบลำดับนะคะ หน้า สี่สิบสอง หน้า สี่สิบสอง ผังงานลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าผังงานแบบลำดับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าลักษณะการทำงานแบบ แบบมีมีเงื่อนไขหรือแบบทำซ้ำ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการตัดสินใจ หรือแบบมีทางเลือก มีทางเลือกใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ ถ้าใช่ก็ทำแล้วจบ ถ้าไม่ใช่ก็จบ แบบมีทางเลือก อ่า เขาบอกว่าสังเกตดีๆ สังเกตดีๆ จะพบว่าลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมจะถูกแบ่งออกเป็นสอง สองทาง ถ้าจริงก็คือจบ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเท็จ ถ้าเท็จก็จบเหมือนกัน ไม่ทำไง นะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ก็คือเรียกว่าแบบมีทางเลือก นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบมีเงื่อนไข มีเงื่อนไข มีเงื่อนไข ถ้าใช่ก็จบ ถ้าไม่ใช่ก็กลับไปคิดใหม่ ซึ่งต่างจากแบบมีทางเลือกนะ มีทางเลือกนักเรียนเลือกเลย นักเรียนจะเอาเลือกทางไหน แล้วก็จบ แต่ถ้าเป็นแบบมีเงื่อนไข ถ้าใช่จบ แต่ถ้าไม่ใช่ต้องกลับไปคิดใหม่ โอเคนะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูให้นักเรียนทำการบ้านมานะคะ แล้วก็บอกแนวทางไปให้เล็กน้อยนะ เรื่องของโดนัทนะคะ เรื่องของโดนัทนะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเฉลยลงใน ใน ไลน์กลุ่มให้ด้วยนะคะ อ่า โจทย์บอกว่านักเรียนดูในหนังสือได้นะคะ ถ้าไม่ชัดนะคะ โจทย์บอกว่ากิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณ จำนวนเงินในการขายโดนัท โดยให้ ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทมากกว่า สิบ ชิ้น จะขาย ในราคาชิ้นละ เก้า บาท แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่เกิน สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ สิบ บาท ให้นักเรียน ให้แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาจำนวนเงินที่ต้องการจ่าย และแสดงผลออกทางจอภาพ แสดงผลออกทางจอภาพ นะคะ เขาบอกว่า โจทย์บอกว่ามาแปลเป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาธรรมชาติที่เราเข้าใจกันก่อนนะ ก็คือถ้าซื้อมากกว่า สิบ ชิ้น สิบ มากกว่า สิบ ชิ้นก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เขาเรียกว่ามากกว่าก็ขายในราคาลดราคาให้ก็เหลือชิ้นละ เก้า บาท แต่ถ้าซื้อต่ำ ต่ำกว่า สิบ ชิ้น ก็จะขายราคาปกติที่ขายคือ สิบ บาท นะคะ วิธีการข้อมูลนำเข้าก็คือตัวเลขจำนวนหนึ่งจำนวน ตัวเลขหนึ่งจำนวนคำว่าหนึ่งจำนวนนี้เหมือนที่คุณครูเคยอธิบายไว้จำนวนหนึ่งจำนวนนี้นักเรียนจะใส่เก้าก็ได้ จะใส่สิบ สิบห้า หรือ สามสิบ นี่เขาเรียกว่าหนึ่งจำนวน นะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งจำนวน จากนั้น นักเรียนก็ต้องมาใส่สัญลักษณ์ด้วยนะ มาใส่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์บวกลบคูณหาร หรือว่าสัญลักษณ์มากหรือสัญลักษณ์น้อย แล้วแต่กระบวนการคิด ถูกไหมคะ แต่เรื่องนี้ต้องใส่สัญลักษณ์มากกว่าหรือน้อยกว่าถูกไหม เพราะ โจทย์กำหนดไว้เลยว่าซื้อมากกว่า สิบ ชิ้น เก้า บาท ขายในราคา เก้า บาท ผลการตรวจสอบว่า จำนวนที่ได้รับมาถ้ามากกว่า สิบ บาทหรือไม่ เขาบอกว่านี่ก็เป็นการตัดสินใจแล้วถูกไหม เพราะคุณต้องคิดใช่ไหมคะ อ่า มากกว่า สิบ บาทหรือไม่ ถ้าใช่ ถ้าใช่นะคะ ถ้าใช่ก็นำไปคูณกับ เก้า ก็คือเอาจำนวนชิ้นที่เขาที่เขาใส่ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ใส่ สามสิบ ถ้าใช่ก็เอามาคูณกับ เก้า แล้วคิดออกมาเป็นราคาถูกไหมคะ ได้กี่บาท แต่ถ้าไม่ใช่ก็นำมาคูณ สิบ ก็คือซื้อสามซื้อ ซื้อน้อยกว่า สิบ บาทใช่ไหม เอ้ย ซื้อน้อยกว่า ซื้อ น้อยกว่า สิบ ชิ้นใช่ไหม ไม่เกิน สิบ ชิ้น อาจจะซื้อ เก้า ชิ้น ก็นำมาคูณ สิบ นี่คะ ตามเงื่อนไข ใช่ไหมคะ อ่า ครูเขียนช่องผิดใช่ไหมนะ ตรงนี้นักเรียนต้อง ต้องเขียนตรงนี้ใช่ไหม สามสิบ คูณ เก้า แล้วก็ เก้า คูณ สิบ ใช่ไหมคะ อ่า ไม่งงนะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือผลคูณ ตามเงื่อนไขก็คือผลคูณ ตรงนี้คือผลคูณ ก็คือการแสดงผลไง นะคะ เป็นข้อมูลออกนะ ทีนี้ โอเคนะ อันนี้เขาเรียกว่าการเขียน แบบข้อความ อันนี้การเขียนแบบข้อความนะคะ นี่การเขียนแบบข้อความ มาดูกิจกรรมที่สอง adjective สองจุดสอง พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนข้อความ ลักษณะนี้นะ เขาเรียกว่าลักษณะแบบนี้คือการเขียนข้อความ เป็นขั้นตอน โดยที่เราไม่ต้องเอามาใส่เป็น เป็นช่องเป็นช่องอย่างเงี้ย เราเขียนเรียงลำดับไปเลย หนึ่ง อ่ะ ถ้านักเรียนเขียนจากข้อนี้ก็จะเขียนได้เป็น หนึ่ง ตัวเลข ตัวเลขหนึ่งจำนวน สอง สอง นักเรียนก็ลอกตรงนี้ลงมาเลย สาม นักเรียนก็ลอกนี้ลงมาเลย เป็นการเรียงลำดับ เรียงลำดับตั้งแต่ข้อมูลเข้า ประมวลผลแล้วก็ข้อออก แล้วก็ข้อมูลออก เรียงตาม ลำดับข้อ ข้อมูลเข้านักเรียนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อก็ได้ อาจจะใส่สองข้อก็ได้ การ การประมวลผล นักเรียนจะมีวิธีการคิด สองสาม วิธีก็ได้ ไม่ใช่มีข้อเดียวเสมอไปนะ ไม่ใช่มีข้อเดียวเสมอไปนะคะ ผล ผลที่ออกมันต้องมีข้อเดียว ถูกไหม หรืออาจจะแล้วแต่เงื่อนไขอะ ใช่ไหมคะ แล้วแต่เงื่อนไขอะ อยากให้ เป็นอย่างไรก็เขียนออกมานะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบข้อความ มาดูโจทย์ สองจุดสอง มาดูโจทย์ สองจุดสอง นะคะ ก้านต้องการเขียนโปรแกรมหา หาผลลัพธ์ของการคูณตัวเลข ของการคูณตัวเลข โดยให้ผู้ใช้ โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนสองจำนวน ก็ใช่เนาะ การคูณมันต้องมีตัวเลขสองจำนวนถึงจะคูณกันได้ ใช่ไหมคะ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสอง ประมาณนั้น แล้วให้โปรแกรมคำสามารถออกแบบ สามารถออกแบบโปรแกรม ด้วยการเขียนข้อความได้อย่างไร นักเรียนต้องคิดออกมาเป็นขั้นตอนนะคะ อ่า คุณครูบอกใบ้ให้ว่ามีสามขั้นตอน แบบประมาณว่าคล้ายๆอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างนี้เลย มีข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม มีสามข้อ มีสามข้อนะคะ มีข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม เอานักเรียนลองคิดและพิจารณาเขียนมาดูนะคะ เอามาดูข้อที่สอง กิ่ง กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมการขายโดนัท อ่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยนี่ ใช่ไหม กิ่งต้องการเขียน ก็เหมือนกับหน้าที่สี่สิบห้า ก็เหมือนกับหน้าที่สี่สิบห้า ข้อนี้ ก็เหมือนกับหน้าที่สี่สิบห้า อ่ะ เขียนให้สวยนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนหน้าที่สี่สิบห้า ในข้อที่สอง นะคะ กิ่งต้องการขาย กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมคำนวณ โดยขายชิ้นละเก้าบาท อ่า ถ้ามาก ถ้าโดนัทมากกว่าสิบชิ้นก็ขายในราคาเก้าบาท ถ้าโดนัท ไม่เกินสิบชิ้น สิบชิ้นลงมา จะขายในราคาชิ้นละสิบบาท จะต้องเขียนได้อย่างไร อ๋อ มันบอกใบ้ให้นะ คล้ายๆกับหน้าที่สี่สิบห้านะ คล้ายๆกับหน้าที่สี่สิบห้าในข้อที่สอง นะคะ อ่ะ จากนั้นมาดู หน้าสี่สิบเจ็ดนะคะ จากนั้นมาดูหน้าสี่สิบเจ็ด ของครู อ้าว เขาบอกว่า ให้สถานการณ์หาผลลัพธ์ หาสถานการณ์ผลลัพธ์ของคูณ ก็คือ ก็คือเอาจาก adjective ก็คือเอาจาก adjective สองจุดสอง ในข้อที่หนึ่ง มาเขียนเป็นผังงาน มาเขียนเป็นผังงาน คุณครูให้ ให้มาแล้วนะ เพราะเขาบอกว่าให้ออกทางจอภาพ คุณครูให้มาให้แล้ว นักเรียนแค่เติมข้อความลงไป นักเรียนแค่เติมข้อความลงไปนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง โดนัทสิบชิ้น โดนัทสิบชิ้นก็คือ หน้าที่สี่สิบ หน้าที่สี่สิบหก หน้าที่สี่สิบหก ในข้อที่สอง คุณครูให้ผังงานมาให้ แต่ให้นักเรียนเติมข้อความลงให้ถูกต้องนะคะ ให้เติมข้อความให้ถูกต้อง แต่หน้าสี่สิบเก้า ครูจะให้นักเรียนคิดเอง ครูจะไม่มีผังงานมาให้ อ่า มาดูกันค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้หน้าสุดท้ายนะคะ คือหน้าที่สี่สิบเก้า คุณครูมีความจำเป็นจะต้องให้นักเรียนทำในคราวเดียวกันทั้งหมดนะคะ คุณครูมีความจำเป็นที่จะให้นักเรียนทำในคราวเดียวกันทั้งหมด ตั้งแต่หน้าที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เพราะมันเป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะ และถ้าเกิดว่าสอนในสัปดาห์หน้ามันจะไม่ต่อเนื่องกับ กับ กับเรื่องนี้นะคะ กับการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ครูจึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้นักเรียนเขียน และก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จในหัวข้อนี้นะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจตรงส่วนไหนให้นักเรียนถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ มาอธิบายข้อที่สามต่อนะ มาอธิบายข้อที่สามต่อ สถานการณ์คือการต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบสิทธิ์ ถ้ามองไม่ชัดนักเรียนดูในหนังสือนะคะ ดูในหนังสือที่หน้าที่สี่สิบเก้าได้เลยนะคะ การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งโดยแสดงข้อความระบุอายุของคุณ และมีเงื่อนไขว่า ผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ให้แสดงข้อความว่าคุณมีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่า สิบแปด ให้แสดงข้อความว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ข้อนี้คุณครูจะให้นักเรียนคิดและวิเคราะห์เองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ